ในช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะ เราก็มีการปรับตัวในเรื่องของการทำผลิตภัณฑ์เอง แล้วก็ทำตลาดเองเพื่อเป็นทางเลือกหนึ่ง หรือเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ทำรายได้ให้กับฟาร์มมากขึ้น เราจะรีดนมขายสหกรณ์อย่างเดียวไม่ได้แล้ว เราก็ต้องเพิ่มมูลค่าเพื่อเป็นทางเลือกให้กับฟาร์ม แล้วก็เพื่อสร้างความยั่งยืนให้กับฟาร์มด้วยค่ะ เมื่อเราเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้นะคะ เราก็เหมือนทำงานได้สะดวกมากขึ้น ทำงานได้เพิ่มมากขึ้น แล้วก็เหนื่อยน้อยลงอ่ะ ทำให้เราสนุกกับการทำงานมากขึ้นนะคะ ในแต่ละวัน การทำผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วลูกค้าชอบอะค่ะ อันนี้คือสิ่งที่ สร้างความดีใจให้กับเรามาก